มาฟังเรื่องจริงจากพระไตรปิฎกในอดีตมีคนรับจ้างตัดหญ้าคนหนึ่งชื่อว่าตินบาลเขาทำงานอยู่ในบ้านเศรษฐีวันหนึ่งเศรษฐีก็เรียกประชุมคนงานทั้งหมดและบอกว่าเรามีข่าวดีมาบอกพวกเธอทุกคนคืออีกไม่กี่วันเราจะไปทอดกฐินกฐินนี่เป็นบุญใหญ่นะเรามาชวนพวกเธอทุกคนทำบุญกฐินด้วยกันชาติต่อไปพวกเธอจะได้ไม่ลำบากยากจนอีกนายตินบาลก็ถามเลยว่าท่านเศรษฐีคนอย่างผมเนี่ยทำบุญได้ด้วยเหรอ
เพราะเขาจนมากจึงคิดว่าตัวเองคงทำบุญไม่ได้
เศรษฐีก็เลยบอกว่าทำได้ขอแค่เธอมีหัวใจเท่านั้นแหละในการทำบุญคือมีความศรัทธามีความมั่นใจว่าเราจะทำบุญเพราะบุญคือจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีที่สุดเมื่อมั่นใจในบุญอย่างนี้แล้วเดี๋ยวทรัพย์หรือวิธีการที่จะทำให้ได้เงินเนี่ยก็จะมาเองเธอจะรู้เองเลยว่าอ่ะทำแบบนี้แล้วดีแล้วก็มั่นใจเลยจะเริ่มเลยนายตินบาลฟังแล้วคิดว่าเอาถ้างั้นเรามาลุยสักตั้งผมจะทำบุญละว่าแล้วก็กลับไปที่บ้านเลยไปดูว่ามีอะไรที่พอจะเปลี่ยนเป็นเงินได้บ้างเพราะเขารู้ว่าทานที่ทำไปแล้วเนี่ยเกิดบุญและบุญจะดึงดูดสมบัติให้เกิดขึ้นจึงตั้งใจทำบุญมากแต่ที่บ้านกลับว่างเปล่าไม่มีสมบัติอะไรสักอย่างนายตินบาลก็นิ่งๆไม่กังวลใจแล้วก็ผุดรู้ขึ้นมาเลยว่ามันต้องมีเงินจะมีเงินก็ต้องหาอะไรไปขายเสื้อผ้าที่มีอยู่ชุดเดียวนี่แหละเราจะเอาไปขายว่าแล้วก็ไปเก็บใบไม้มาใส่แทนแล้วก็เอาชุดที่มีอยู่ชุดเดียวเนี่ยไปเร่ขายนี่เขาตั้งใจทำบุญขนาดนี้แต่พอไปถึงตลาดมีแต่คนหัวเราะเยาะว่านี่คนดีหรือคนบ้าเกิดมาไม่เคยเห็นคนใส่ชุดใบไม้แล้วก็พากันมาหัวเราะเยาะส่วนนายตินบาลถูกคนดูถูกคนเขาหัวเราะก็พูดว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายอย่าหัวเราะเยาะเราเราจะทอดกฐินด้วยผ้าผืนนี้แหละที่จะนำไปขายชาติต่อไปเราจะนุ่งห่มผ้าทิพย์ที่สวยกว่าพวกคุณอีกที่เขาพูดแบบนี้เขาไม่ได้เพ้อเจ้อนะแต่เขารู้ว่าเวลาบุญส่งผลเขาจะได้อย่างนั้นจริงๆคือมันมั่นใจในบุญที่ตัวเองทำแล้วก็ไม่อายเลยเพราะที่เขาทำเนี่ยกำลังสั่งสมบุญสร้างบารมีทำดีจะอายทำไมมันมีแต่ความตั้งใจสุดท้ายก็ขายเสื้อผ้าชุดนั้นได้จริงๆได้เงินมา5มาศพถามว่าเยอะแค่ไหนก็สามารถซื้อเข็มได้1เล่มแล้วก็ได้1ม้วนเล็กๆเขาก็เอาเข็มกับด้ายนั่นแหละไปทำบุญทีนี้หลังจากที่ทำบุญเสร็จก็ยังจนอยู่จนกระทั่งข่าวเรื่องนายตินบาลเนี่ยมันดังไปทั้งเมืองไม่ดังได้ไงใส่ชุดแบบนี้ข่าวดังเข้าไปถึงในวังพระราชาก็ตกใจว่าอ่ะมีจริงหรือคนที่ทำแบบนี้ในโลกไปตามมาหน่อยสิพระราชาอยากเห็นพอมาถึงพระราชาก็เลยถามว่าเธอคิดยังไงทำไมถึงกล้าทำอย่างนี้เป็นเราคงไม่กล้านายตินบาลก็ตอบด้วยความมั่นใจเลยว่าข้าพระองค์มีความตั้งใจอยากจะได้บุญใหญ่ทีเดียวจะอดทนเพื่อที่จะไม่จนอีกในภพชาติต่อๆไป จะอดทนทุกอย่างเลย แม้ชาตินี้ข้าพเจ้าจะเป็นจะตายยังไง หรือใครจะเยาะเย้ยถากถางยังไงก็แล้วแต่ แต่ข้าพเจ้าก็จะทำใจให้ผ่องใสและปลื้มในบุญที่ได้ทำ คือติณบาลเขาทำบุญเนี่ยเขาตั้งใจมากๆ และใจเขาก็บริสุทธิ์มากๆ คือเขาไม่ได้คาดหวังเลยนะว่าทำแล้วเนี่ยจะต้องรวยทันที ไม่ได้คาดหวังใจมันก็เลยสงบนิ่ง คือไม่ได้มานั่งรอว่าเมื่อไหร่บุญจะส่งผล เหมือนคนหุงข้าว ถ้าเอาแต่มานั่งจ้องว่าเมื่อไหร่ข้าวจะสุก ใจมันก็เป็นทุกข์ มันลุ้นมันเร่ง ใจมันไม่สงบ ผลที่ได้คือเมื่อใจไม่สงบ บุญก็ส่งผลช้า แต่นี่เขาไม่คาดหวัง เพราะเขารู้ว่าอย่างไรเนี่ยบุญส่งผลแน่ๆ และต่อให้ไม่ส่งผลชาตินี้ เขาก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร เขาก็จะยังคงทำบุญต่อไป ใจเขานิ่งขนาดนี้ และเขาก็ปลื้มใจมากๆ ขณะที่ว่าโดนคนดูถูกว่าโง่ ว่าเป็นคนบ้า หรือคำอีกเยอะแยะสารพัด ใจเขาเนี่ยกลับไม่หวั่นไหวเลย คือใจมันอยู่ในบุญแบบสุดๆ ใจมันปลื้มแบบไม่หลุดออกจากบุญเลย ไม่มีเรื่องแย่ๆเข้ามาในใจเขาได้เลย เมื่อใจเขาผ่องใสอยู่ในบุญขนาดนี้ และตั้งใจทำบุญขนาดนี้ ปลื้มขนาดนี้ บุญก็ส่งผล คือพระราชาเนี่ยปลื้มกับนายติณบาลมากๆ จึงขอให้เขาเนี่ยแบ่งบุญให้ และพระราชาก็แบ่งสมบัติให้ นี่จากคนนุ่งใบไม้ทำอาชีพเกี่ยวหญ้า แต่เขาได้ทำบุญแบบอัศจรรย์ คือทำบุญถูกเนื้อนาบุญ ทำบุญเป็นสังฆทาน ตั้งใจทำมาก และปลื้มใจมาก ชนิดว่าตลอดเวลาใจไม่มีหลุดไปอยู่กับเรื่องอื่นเลย ความอัศจรรย์จึงบังเกิดขึ้นกับเขา และติณบาลคนนี้ต่อมาภายหลังในภพชาติต่อๆมา ด้วยบุญนั่นแหละทำให้เขาได้หมดกิเลสบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทีเดียว เพราะฉะนั้นใครปรารถนาให้เกิดความอัศจรรย์แบบนายติณบาล ก็ต้องเอาวิธีการปฏิบัติของเขาเนี่ยไปใช้ หลวงพี่ไม่ได้หมายถึงว่าให้ขายทุกอย่างแล้วนุ่งใบไม้ ไม่ใช่ แต่ให้เราทำอย่างเขาคือ 1 เวลาทำบุญให้ตั้งใจทำให้เต็มที่ ทำแบบคนรู้อานิสงส์ของบุญ ว่าเวลาบุญส่งผลจะเป็นยังไง 2 รักษาใจให้ปลื้ม อย่าให้มีอะไรมาทำให้ใจขุ่นมัว นานแค่ไหน 3 เดือน เราอยากพลิกชีวิตไหมล่ะ ถ้าอยากพลิกชีวิตแบบอัศจรรย์ เหมือนกับนายติณบาล 3 เดือนต้องรักษาใจให้ผ่องใสให้ได้ อย่าให้มีเรื่องความเครียด ความกังวลเข้ามาในใจ เราไม่ได้หนีปัญหา ปัญหามีเราก็แก้ไป แต่เราจะรักษาใจของเราให้ผ่องใส ให้มีความสุขใจ มีใจใสใจสบายตลอดเวลา มีเรื่องทุกข์ใจเข้ามาเมื่อไหร่ เราบอกตัวเองว่าไม่เอา ขอ 3 เดือน ปัดเรื่องทุกข์ใจนั้นทิ้งไปเลย ถ้าอยากได้ความเร็วให้บุญส่งผลแบบอัศจรรย์ ต้องทำอย่างนี้
ส่วนสิ่งที่ห้ามทำหลังทำบุญกฐินหรือห้ามทำเลยหลังทำบุญทุกๆบุญก็คือห้ามใจขุ่นมัวเศร้าหมองอย่าให้ใจของเราเนี่ยไม่สบายใจด้วยเรื่องราวต่างๆให้เราจำไว้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกไม่สบายใจมีเรื่องแย่ๆเนี่ยมันเข้ามากระทบใจของเราให้เรารู้ว่าตอนนั้นแหละสมบัติที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอย่างง่ายๆเนี่ยมันก็จะถูกตัดรอนมันก็จะถูกถอยล่นออกไปคือจากที่ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยนะภายใน3เดือน5เดือนมันก็จะยิ่งเลื่อนถอยออกไปจากเดือนเป็นปีจากปีมันขยับไปอีกเป็นหลายๆปีด้วยความที่ว่าพอเราไม่สบายใจเราเป็นทุกข์เราเครียดเรากังวลกับปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้บุญเนี่ยมันถูกตัดรอนไปมันทำให้บุญเนี่ยที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเราเนี่ยได้ช่องส่งผลไม่เต็มที่มันทำให้บุญส่งผลช้าทรัพย์ที่ควรจะเกิดขึ้นเร็วเกิดขึ้นอย่างง่ายๆมันก็จะถูกตัดรอน ลดจำนวนลงแล้วก็จะถูกทำให้ช้าเพิ่มมากขึ้นเริ่มจากที่ใจของเราก่อนที่ใจเราไม่สบายใจใจเราขุ่นมัวเศร้าหมองไม่ผ่องใสคือใจไม่ใสเพราะฉะนั้นต้องใจใสๆ 3. ได้ทำบุญใหญ่ยิ่งถ้าได้ทำบุญใหญ่ในพระพุทธศาสนาบุญก็จะยิ่งส่งผลเร็วแรงเป็นอัศจรรย์ทีเดียว
ช่วงนี้คือ9วันสุดท้ายของปีตามจันทรคติและ9วันแรกของปีตามจันทรคติ มาสั่งสมบุญใหญ่ด้วยกัน ด้วยการถวายภัตตาหารพระ
9,999 กล่องเกิดมาในชาตินี้มีไม่กี่คนที่จะได้มีโอกาสถวายภัตตาหารกับคณะสงฆ์มากขนาดนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่าผู้ถวายภัตตาหารแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ย่อมได้อานิสงส์5ประการคือได้อายุคือมีอายุขัยที่ยืนยาวปราศจากโรคภัยได้วรรณะคือจะมีผิวพรรณผ่องใสแม้อายุมากก็จะดูสดใสอ่อนกว่าวัยน่าเข้าใกล้น่าคบหา ได้สุขะคือจะมีความสุขทั้งกายและใจสุขกายสบายใจได้พละคือจะมีพละกำลังทั้งกำลังกายและกำลังใจมีความร่าเริงแจ่มใส เป็นบุคคลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังได้ปฏิภาณคือจะมีดวงปัญญาสว่างไสวฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรมจะได้ธนสารสมบัติคือจะมีทรัพย์สมบัติเกิดขึ้นอย่างง่ายๆเอาไว้ใช้สั่งสมบุญสร้างความดีในยุคนี้ทำทานยังไงให้ได้บุญมากพระพุทธเจ้าสอนว่าให้ทำทานกับเนื้อนาบุญและการถวายสังฆทานได้บุญมากกว่าการถวายแบบเจาะจงทุกกรณี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า สังฆทานเป็นประมุขของผู้หวังบุญ พระสงฆ์นั่นแลเป็นประมุขของผู้บูชา และพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นในยุคนี้การทำทานที่ได้บุญมากที่สุด คือการทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ โดยต้องนึกน้อมไปด้วยว่ามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานอยู่ตรงนั้นด้วย พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านสอนว่า แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านปรินิพพานแล้ว แต่ถ้าผู้ใดบูชาท่าน ถ้ามีจิตเลื่อมใสเท่ากัน เหมือนได้ทำบุญกับพระองค์ท่าน ผลบุญที่ได้ย่อมเสมอกัน คือได้บุญเท่ากับการทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆเลย ถ้ามีจิตเลื่อมใสเท่ากัน ดังนี้แล้วขอเชิญญาติโยมทุกท่าน มาร่วมทำบุญใหญ่ให้กับชีวิต ถวายภัตตาหารพระเป็นสังฆทาน 9,999 กล่อง ใน 9 วันสุดท้ายของปีตามจันทรคติ วันที่ 12-20 พฤศจิกายน และ 9 วันแรกของปีตามจันทรคติ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 29 พฤศจิกายน มาสร้างสิริมงคล เติม
ให้เพิ่มเพื่อนในไลน์รับพรพระที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้มาได้เลย